สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา เรียนการทำแกงมันนกแบบบ้านๆนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีมันนก ปลาแห้ง แล้วก็ใบโหระพา พริกแกง สองช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลานะครับ ขั้นตอนแรก ให้ ใส่ มันนกแล้วก็ปลาแห้งลงไปในหม้อ แล้วก็เทน้ำลงไป ตามสัดส่วนตามความเหมาะสม ของมันนกและปลาแห้งนะครับ แล้วก็ติดไฟ เพื่อทำความร้อน ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาร้ายังมีฟอง แล้วเมื่อไรคนที่เราแอบมองจะมีใจ ก็ต้อง ทำแกงมันนกให้อร่อยนะครับ คนที่เราแอบมองจะได้มีใจ อกหักต้องยกขวด ถ้าเจ็บปวดต้องกินแกงมันนกนะครับ ต่อไปก็ใส่พริกแกงลงไป แล้วรอให้น้ำร้อนนะครับ ใส่ผงปรุงรสไปด้วยนิดหน่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เพราะว่า ในปลาร้าก็ มีรสชาติคล้ายๆกับผงปรุงรสอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ รอจนน้ำเดือดหัวมันนกสุกก็ ค่อยใส่ใบโหระพาเข้าไปทีหลังแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ หรือจะปรุง ใส่ผงปรุงรสเข้าไปนิดหน่อย นะเพื่อความเหมาะสมแล้วก็ชิมดู ถ้ารสชาติถูกใจแล้วก็ตักใส่หม้อพร้อมรับประทานนะครับ หลังจากที่แกงเดือดแล้ว เราก็ใส่ น้ำปลาไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ อันนี้ขาดใบตำลึงนะครับไปหาซื้อแล้วไม่มีนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ มาชิมดูแล้วรสชาติพอดีก็ ตักใส่ถ้วยนะครับ หลังจากที่แกงมันนกเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น่ารักน่ารับประทานน่าเอ็นดู น่าเลี้ยงดู นะครับซูมใกล้ๆหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชิมดูแล้วก็จะออกแนวแซ่บๆครับสวัสดีครับ